หนึ่งจุดเก้า โครงใหม่มากันแล้วนะคะทุกคนมาชมกันดีกว่าค่ะว่าโครงใหม่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราให้ดูโครงเก่าก่อนนะคะตัวนี้จะเป็นโครงใหญ่ flex หนึ่งจุดเก้า นะคะโครงใหญ่ของเราตัวเก่าจะต้องใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้นะคะแปะ แบบนี้ทากาวไปอีกแล้วถึงจะแปะท่อไอเสียได้นะคะแต่ตัวเทอร์โบรุ่นใหม่ทั้งตัวปาก สี่สิบสอง นะคะและ สี่สิบสี่ ไม่ต้องใช้แล้วนี่แบบนี้เลย ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์หน้าแปลนท่อไอเสียแล้วสามารถใส่ท่อไอเสียได้เลยนะคะอะแดปเตอร์ตัวนี้นะ ไม่ต้องใช้เหมือนตัวเก่าแล้วเราอัปเกรดโครงมาใหม่โครงใหญ่ดึงหนักแรงเต็มๆไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์นะคะแบบนี้เลยมีสองรุ่นด้วยกันนะคะทั้งเป็นตัวปาก สี่สิบสอง คือรหัส อาร์ สี่สาม สี่สอง เวอร์ชันสองนะคะและตัวนี้นะคะเป็น อาร์ สี่สาม สี่ห้า ที เวอร์ชันสอง ตัวนี้จะมีขนาดหน้า สี่สิบสี่ เต็มนะคะแล้วก็ใบหลัง สี่สิบหก นะคะลูกค้าสามารถจับจองกันได้เลยนะคะตัวนี้จะบอกว่าดึงหนักทั้งคู่นะคะเหมาะกับสายแช่หลังถนนจัดกันได้เลยนะคะโอเควันนี้ก็มาอัปเดตตัวเทอร์โบ หนึ่งจุดเก้า โครงใหญ่กันนะคะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะรีบจับจองกันได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ